โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับในเกม ดอกไม้หกสีกันนะครับ มันมีหกสีอะ ซึ่งในวันนี้ เราควรมีเป้าหมายดีไหมทุกคน ไม่รู้สิ มีวีด้วย เป้าหมาย วันนี้น่าจะยังไม่ต้องมีเป้าหมายหรอก เราเล่นกันเลยดีกว่า วันนี้เราจะต้องเจอ ตัว อะไรนะ ตัวที่มันใช้เครื่องประดับ เนี่ยอันเนี้ยข้างๆในการซื้อนั้นเราจะต้องเจอให้ได้สัก 2-3 ตัว เป็นภารกิจในวันนี้ เราตัดไปตอนเข้าเกมเลยดีกว่า โอเค คลิปนี้ต่อจากเมื่อวันนั้นนะที่เรา ตายชั้น2แล้วโดน ผีลุมกระทืบ จนแตก ซึ่งเป็นอะไรที่อ่อนระทวยมากเลย เราก็เลยจะย้อนกลับมา เอาแหละใครชวนมาเล่นต้องกรีด ซึ่งเราจะมาเล่น อีกรอบเพื่อ แก้มือจากครั้งนั้นที่เรา ตัวระเบิดตุ่ม มา รอบนี้เล่นเป็นฟินนะ เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน โอ้ โอเค นึกว่าเสียงจะกลายร่างไม่รู้ โอ้ย กวาง ชื่อว่าอะไรนะ ลูดี้เหรอ จำชื่อไม่ได้ มันเอพิกเกินไปก็เลยจำชื่อไม่ได้ เราจะตามหลังกวางไป ตามหลังกวาง กวางไม่กัด มันย้อนกลับ แล้วก็วิ่งหนีเสียครับรออะไร โอเค ปั่นแมชชีนอันนี้ก็ได้ เอ้า ล็อบเจอร์เหรอ มีล็อบเจอร์ว่ะตอนนี้ เอ้า งั้นก็ ชิลละ โอเค อย่า ลืมดูเลย เราตัดไปตอนที่ ขึ้นชั้น2กันเลยดีกว่า โอเค เจอผีทีเดียวเสียงหายเลย มา โอเค เราเจอตัวนั้นไปแล้วหนึ่งตัวนะ หมุนเหรอ ชิวๆ โอ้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 เกมกระตุก เอ๊ะชั้นสองนั้นชั้นสองน่าจะไม่มีอะไร ว่านะ คอสมีโห คอสโม ชิมโป ไม่อยาก ใครเห็นวะ อ๋อชิมโป หรือว่ากุ้งนั่นแหละ สควิดเกมอะตึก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  สควิดเกมมันต้องเป็นปลาหมึกไม่ใช่หรอทำไมมันเป็นกุ้ง เกมมันไม่มีคนเห็น วิ่งละ จะปั่นเสร็จแล้ว ตรงนี้สองเครื่องไง เหลือเลยแค่หนึ่งแหละ โอเค ขอสักชั้น3ก็ยังดี ไม่อยากตายชั้น2อีกแล้ว เต็ม ตุ๊บ ใส่เต็มเกียร์ มาสิ อะไรเซฟเราก็มีเยอะแล้วนะ นี่ก็ได้ ชั้น3แล้ว ทำไมมันดีเลย แปลกๆ คอสโมอีกแล้ว เจอ2-3เครื่องแล้ว เดี๋ยว ปั่นกันเลย แตก บล็อกเทนเอ้ย คลิปในวันนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย แต่ก่อนหน้านั้น คลิปที่แล้วบล็อกเทนฆ่าเราใช่ปะ เวรกรรมตามทัน ไม่ใช่สิ เจ้ากรรมนายเวร